ในวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำในเรื่องของการดูแลทุเรียนหลังการเก็บเกี่ยวนะครับหลายๆสวนก็เริ่มทยอยเก็บเกี่ยวกันแล้วสำหรับภาคตะวันออกหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการตัดแต่งกิ่งทุเรียนที่อาจจะพบกิ่งที่มันมีเชื้อราระบาดเป็นโรคหรือมีเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยกิ่งที่ไม่จำเป็นไม่ให้ผลผลิตอย่างเช่นพวกกิ่งกระโดงมีการตัดแต่งกิ่งออกไปแล้วก็เอาไปทำลายนะครับเพื่อที่จะได้ลดเชื้อราแล้วก็แมลงที่อยู่บนต้นหลังจากนั้นก็จะต้องมีการพ่นสารเคมีเพื่อเป็นการล้างไม่ว่าจะเป็นเชื้อราหรือแมลงก็ตามในกรณีของแมลงเนี่ยก็จะมีแมลงที่อาจจะหลงเหลืออยู่หลายชนิดอย่างเช่นเพี้ยแป้งเพี้ยหอยมีในกลุ่มของมอดเจาะต้นมีของด้วงหลายชนิดนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะใช้สารก็อาจจะเลือกสาร broad spectrum กำจัดแมลงได้หลากหลายอย่างเช่นสารในกลุ่มหมายเลข หนึ่ง บี เนี่ยก็จะมีมาลาไทออนไดซินอนโปรฟีโนฟอร์ดไตอะโซฟอร์ดเหล่านี้นะครับก็สามารถกำจัดแมลงได้หลากหลายชนิดหรือกลุ่มหมายเลขหกอะบาเมกตินหรือว่าอีมาเมกตินเบนโซเอตก็ออกฤทธิ์ได้กว้างขวางในการที่จะใช้กำจัดพวกแมลงศัตรูที่หลงเหลืออยู่บนต้นทุเรียนในส่วนของเชื้อรานะครับก็จะแยกเป็นเชื้อราอยู่สองกลุ่มก็คือกลุ่มของเชื้อราชั้นต่ำก็คือไฟทอปธอร่าซึ่งพบอยู่แล้วเป็นประจำในสวนทุเรียนและการใช้สารที่พ่นล้างเนี่ยอาจจะใช้สารที่มีความเฉพาะเจาะจงสำหรับพวกไฟทอปธอร่าอย่างเช่นสารกลุ่มหมายเลขสี่เนี่ยก็จะมีเมทาเล็กซิลหรือเมทาเล็กซิล เอ็ม แต่ว่าสารในกลุ่มนี้ก็ใช้มานานเชื้อราอาจจะดื้อแล้วนะครับอาจจะใช้สารกลุ่มใหม่ๆที่มีประสิทธิภาพในการกำจัดไฟท็อปอย่างเช่นสารหมายเลขสี่สิบไดเมทอมอร์ฟหรือว่าเป็นสารในกลุ่ม ยี่สิบแปด โพพาโมคาบไฮโดรคลอไรด์หรือสารที่ผสมสำเร็จรูปอย่างเช่นกลุ่ม ยี่สิบแปดบวกสี่ โพพาโมคาบไฮโดรคลอไรด์บวกด้วยตัวเมทาเล็กซิลหรือกลุ่ม ยี่สิบเจ็ดบวกสี่ไซม็อกซานิลบวกแมนโคเซปกลุ่ม ยี่สิบเอ็ด ไซโซฟามิดอย่างนี้เป็นต้นนะครับที่สามารถใช้ในการกำจัดไฟทอปธอร่าได้ในส่วนเชื้อรากลุ่มอื่นๆซึ่งเป็นราชั้นสูงเช่นฟิวซาเรียมแอนแทคโนสโฟมอปซีดลาซิโอเดโปเดียซึ่งเป็นกลุ่มราชั้นสูงเนี่ยก็จะใช้สารที่เฉพาะเจาะจงในการกำจัดกลุ่มราชั้นสูงอย่างเช่นกลุ่มเบอร์สามไดฟิโนโคนาโซนโปปีโคนาโซนทีบูโคนาโซนเฮกซาโคนาโซนหรือว่าเป็นสารที่ผสมกลุ่มสามบวกกลุ่มสามไดฟิโนโคนาโซนบวกโปปีโคนาโซนหรือในกลุ่มที่สิบเอ็ดเนี่ยก็จะมีหลายชนิดอย่างเช่นอะซ็อกซิสโตบินหรือไพลาโคสโตบินหรือไตรฟ็อกซิสโตบินหรือสารที่อาจจะมีผสมทั้งสองกลุ่มอย่างเช่นกลุ่มสามบวกสิบเอ็ดก็จะมีตัวอะซ็อกซิสโตบินบวกไดฟิโนโคนาโซนหรือไตรฟ็อกซิสโตบินบวกทีบูโคนาโซนก็จะสามารถนำมาใช้พ่นล้างเชื้อราและแมลงบนต้นทุเรียนได้นะครับ